ฉันถึงรับไม่ได้ ประธานซู พวกเราเนะไม่เหมาะสมกันหรอก
ดีด้วยนะจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ถ่อมตัวเกินไปแล้ว
อ้าว <laughs>
<laughs> ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆเหรอครับโอ้โห
นั่นสิคะ <chuckles>
ขนาดนั้นเลย
คุณดูหล่อขึ้นนะคะ
โอ้
ดูดีมาก
จริงด้วยนะครับ
ผมขอตัวสักครู่นะครับ
เลยล่ะค่ะ
ใช่เลยครับใช่
ฮะ
เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยเลยครับ
ครับ
หนังที่คุณเล่นสนุกดีนะคะ
ใช่ครับใช่
<chuckles>
<chuckles>
สวัสดีครับคุณเฉียว ชงออกมาใช้ได้เลยคุณลองสิครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณวัง ไม่ได้พบกันนานนะครับ
คุณซูทำไมวันนี้ถึงปลีกเวลามาถึงที่นี่ได้เห็นโมเมนต์วีแชทของคุณไม่กี่วันก่อนยังอยู่อังกฤษอยู่เลย
เพราะทำงานเลยต้องอยู่แต่ที่เมืองนอกวันนี้เพิ่งได้กลับประเทศพอกลับมาก็ตรงมาที่นี่ทันทีเลยครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ได้รับเกียรติขนาดนี้แต่คงไม่ใช่ฉันแน่ <laughs> เอาล่ะพวกคุณคุยกันเถอะค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะ สบายดีไหม
ก็พอได้อยู่ค่ะ
ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น แค่เปิดโซเชียลขึ้นมาก็เจอแต่ข่าวคุณทั้งนั้นเลย
ไม่ขนาดนั้นแล้วค่ะ
อาจจะเป็นเพราะผมกดดูข่าวคุณบ่อยเกินไปแอปเลยเด้งอัตโนมัตินะ
ขอบคุณประธานซูที่ช่วยเพิ่มยอดวิวนะคะ
ที่แท้ครั้งก่อนคนที่ผมเจอที่บ้านคุณ คือเพื่อนม.ปลายของคุณงั้นเหรอ
ไม่คิดเลยว่าประธานซูจะดูข่าวกอสซิปด้วย
อ๋อ ผมก็เพิ่งบอกไปว่ากดเข้าไปดูบ่อยแต่คราวนี้ไม่ใช่แบบนั้น
ฮะ
ครั้งก่อนที่คุณไปร่วมงานแมตช์บันเทิงของเกมผมก็อยู่ที่นั่นด้วย ที่ห้อง VIP ชั้นบนน่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เขาเล่นเกมใช้ได้เลยนะ จบจากมหาวิทยาลัยชิงหัวชื่อดัง ผู้ชายแบบนี้ตอนมัธยมคงมีเสน่ห์ไม่เบา ที่คุณบอกเลิกผมแบบไม่มีเยื่อใยแบบนั้น เขาก็เป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหม
คิดไม่ถึงเลยว่าประธานซูจะขาดความมั่นใจในตัวเองขนาดนี้
เพราะตอนที่คุณมองผม ไม่เคยมีสายตาแบบนั้นเลย
ตอนนี้พวกเราไม่ควรต้องมาพูดเรื่องนี้กันอีกแล้ว
ก็จริงนะ คนเราน่ะ จะต้องมองไปข้างหน้าสิ
ประธานซูคะ
อ๋อ ประธานซูเชิญตามสบายนะคะฉันขอตัวไปหาเพื่อนก่อน
รอก่อน ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ฉันต้องการที่จะมาขอบคุณที่ประธานซูช่วยไว้คราวก่อนถ้าคุณกำลังยุ่งอยู่งั้นฉันไม่รบกวนดีกว่าค่ะ
ยินดีครับงานง่ายๆแค่นั้นเอง ความจริงมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมอยากคุยกับคุณเพียงแต่ยังไม่มีโอกาส ครั้งก่อนที่ผมไปบ้านคุณก็เพราะ ต้องการขอโทษคุณ เรื่องคลิปที่คุณเล่นเกมแฟนเก่าผมเป็นคนปล่อยเอง แน่นอนว่าเธอก็กลายเป็น แฟนเก่าของผม
คุณอยู่ในวีแชทของฉัน พวกคุณเห็นคลิปที่ฉันเล่นเกมก็เลยโพสต์ลงเว็บงั้นเหรอ
ไม่ใช่พวกผมมีแค่ผมที่ดู ผมเห็นว่าคลิปที่คุณเล่นเกมดูสนุกดีเลยเซฟลงมือถือไว้ผมก็ไม่รู้ว่าแฟนเก่าผมเห็นได้ยังไงเลย repost คลิปลงเว็บ ผมไม่ทันระวัง ขอโทษนะ
คนระดับอย่างประธานซูมือถือไม่ได้ล็อกรหัสเลยเหรอ
ความผิดของผมเอง สะเพร่าไม่ระวัง
ฉันน่าจะบล็อกคุณไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้แฟนของคุณคงจะเสียใจน่าดู ฉันฝากไปบอกเธอหน่อยนะ ขอบคุณในความหวังดีตอนนี้ฉันได้เป็นพรีเซนเตอร์เกมต่ออีก3 ปี
แฟนเก่า ตอนนี้ผมโสด คุณแสดงออกมาได้ดี จนผมประทับใจเลย
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณพอจะมีเวลาให้ผมได้เลี้ยงเป็นการขอโทษอีกครั้งไหม
เรื่องนั้นไม่ต้องหรอกค่ะยังไงเรื่องราวทั้งหมดก็คลี่คลายแล้วถ้าประธานซูไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ฉันจะไปหาเพื่อนฉันแล้วค่ะ
รอก่อน ครั้งก่อนตอนที่แข่งคุณพูดว่าคุณยังโสด จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นความจริงงั้น คุณเฉียวสนใจจะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไหม ผมหมายถึง กับคนเดิมเนี่ย
ฉันมีคำถามจะถามคุณประธานซู
ถามมาสิ
คุณพูดว่าแฟนเก่าคุณเอาคลิปของฉันไปอัพลงเว็บคุณรู้สึกเสียใจต่อฉันจริงเหรอ ทำไมฉันรู้สึกว่าคุณดูภูมิใจล่ะ ภูมิใจที่มีคนหึงคุณถึงขนาดนี้ อ๋อ พูดว่าภูมิใจไม่ได้สิ ต้องพูดว่าใจจดใจจ่อดูว่าฉันจะมีท่าทียังไงมากกว่า คุณบอกว่าคุณแวะมาบ้านฉันเพื่อที่จะขอโทษ แต่ว่าตอนนั้นเรื่องที่ผ่านมาแล้วตั้งครึ่งเดือนได้ คงจะบังเอิญผ่านมาพอดีแล้วดันนึกได้เลยแวะมาขอโทษซะหน่อย และอีกอย่าง เพราะฉันแข่งชนะ ถ้าฉันเล่นแพ้ แพ้แบบเละเทะ แพ้จนถูกชาวเน็ตหัวเราะเยาะ คุณจะยังยืนอยู่ตรงนี้พูดกับฉันแบบนี้ไหม แล้วก็ฉันขอตอบคำถามที่คุณถามมาก่อน ตอนที่ฉันคบกับคุณฉันจริงจังมากนะ เพราะงั้นสาเหตุที่เลิกก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ส่วนสาเหตุที่เลิกกัน คุณลืมไปแล้วเหรอ ความจริงมีเรื่องหนึ่งที่ฉันคาใจมาตลอด ตอนที่คุณเคยบอกให้ฉันออกจากวงการ คุณเตรียมพร้อมที่จะแต่งงานกับฉันจริงเหรอ คงไม่หรอก คุณก็แค่พูดขึ้นมาลอยๆ ตอนนั้นฉันก็คิดว่าคุณคงไม่วางฉันไว้ที่ระดับเดียวกันกับคุณหรอก ที่จริงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม คุณเอาแต่คิดว่าตัวเองสูงส่ง ฉันถึงรับไม่ได้ ประธานซู พวกเราเนะไม่เหมาะสมกันหรอก